สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ดี เค Auto Review ช่องของคนรักรถที่พร้อมจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวรถใหม่ๆแบบจัดเต็ม ถ้าคุณชอบรถฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีรถที่น่าสนใจสุดๆมาแนะนำนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck รถกระบะสุดล้ำที่มาพร้อมกับดีไซน์และสมรรถนะที่แรงเกินคาด ใครที่เป็นแฟนของ Chevrolet Corvette อาจจะคุ้นเคยกับรถสปอร์ตที่มีดีไซน์โฉบเฉี่ยวและขุมพลังสุดเร้าใจ แต่ครั้งนี้ Chevrolet ได้สร้างความฮือฮา ด้วยการนำ ดี เอ็น เอ ของ Corvette มาผสานเข้ากับความอเนกประสงค์ของรถกระบะ จนเกิดเป็น สองพันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck ที่หลายคนอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกต้องบอกเลยว่าไม่ใช่แค่เอากระบะมาต่อท้าย Corvette แล้วจบแต่ Chevrolet ได้ออกแบบตัวรถให้มีความเป็นสปอร์ตและดุดันตามสไตล์ Corvette ตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดที่ให้ลุคโฉบเฉี่ยวคล้ายกับ Corvette ซี แปด พร้อมกับช่องดักอากาศที่ออกแบบมาเพื่อช่วยระบายความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ กระจังหน้าออกแบบให้มีความดุดัน ตกแต่งด้วยวัสดุสีดำเงาเพื่อให้ความรู้สึกหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ดูปราดเปรียวและเฉียบคม ช่วยเพิ่มความลู่ลมและทำให้ตัวรถดูมีความเป็นสปอร์ตมากขึ้น ซุ้มล้อถูกออกแบบให้มีความกว้างเป็นพิเศษเพื่อรองรับล้อขนาดใหญ่ที่ช่วยให้รถมีการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้น ส่วนท้ายกระบะยังคงเอกลักษณ์ของ Corvette เอาไว้ด้วยไฟท้ายทรงเหลี่ยมที่ให้ความรู้สึกสปอร์ต และกันชนท้ายที่มาพร้อมกับท่อไอเสียคู่ เพิ่มความเร้าใจให้กับดีไซน์ของรถคันนี้ เมื่อเปิดฝากระโปรงออกมาสิ่งที่ทุกคนอยากรู้ก็คือขุมพลังของมัน สองพันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck มาพร้อมกับเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด ห้าจุดห้า ลิตร แอล ที หก ที่ใช้ใน Corvette แซด ศูนย์ หก ให้กำลังสูงสุดกว่า หกร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิด หกร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดขับเคลื่อนล้อหลังเป็นมาตรฐานและมีตัวเลือกขับเคลื่อน สี่ ล้อสำหรับคนที่ต้องการการยึดเกาะที่ดียิ่งขึ้น สมรรถนะของรถคันนี้ต้องบอกเลยว่าแรงสะใจ อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะ แถมยังมาพร้อมกับช่วงล่างแบบ Magnetic Ride Control ที่สามารถปรับระดับความนุ่มนวลของโช้คอัพให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ ภายในห้องโดยสารก็ไม่น้อยหน้าเพราะถอดแบบมาจาก Corvette รุ่นสปอร์ตแทบทั้งหมดตั้งแต่พวงมาลัยแบบ flat bottom ที่ให้ความรู้สึกกระชับมือหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสอง นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนเบาะนั่งเป็นแบบสปอร์ตที่ออกแบบให้โอบกระชับตัวผู้ขับและผู้โดยสารทำจากหนังแท้และวัสดุอัลกันตาราเพิ่มความพรีเมียมและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน ระบบ Infotainment จัดเต็มด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่ให้คุณภาพเสียงสุดยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Head-Up Display ที่ช่วยให้คนขับสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญได้โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน สำหรับคนที่กังวลเรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวัน สองพันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck ก็ไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นเพราะแม้จะเป็นรถที่มีสมรรถนะสูง แต่ก็ยังให้ความอเนกประสงค์ด้วยกระบะท้ายที่มีขนาดพอเหมาะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้อย่างสะดวกสบาย ฝาท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและยังมีช่องเก็บของซ่อนอยู่ใต้พื้นกระบะ อีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็มมาให้ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนมุมอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้น แน่นอนว่ารถกระบะสมรรถนะสูงแบบนี้ต้องมีโหมดการขับขี่ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโหมดทัวริงที่ให้ความนุ่มนวลในการขับขี่โหมดสปอร์ตที่เพิ่มความเร้าใจด้วยการตอบสนองที่ไวขึ้น หรือโหมดแทร็กที่ปลดปล่อยพละกำลังเต็มพิกัดเพื่อการขับขี่ในสนามแข่ง ด้านราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่า สองพันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck จะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือราวๆ สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า ล้านบาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับรถกระบะที่ให้ทั้งสมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์และความอเนกประสงค์ในคราวเดียวกัน สำหรับคนที่สงสัยว่าทำไมเชฟโรเลตถึงตัดสินใจสร้าง Corvette Pickup Truck ส่วนหนึ่งเป็นเพราะตลาดรถกระบะสมรรถนะสูงกำลังมาแรง โดยเฉพาะในอเมริกาเหนือที่ผู้คนให้ความสนใจรถกระบะที่แรงและเร็วมากขึ้นเชฟโรเลต จึงต้องการนำเสนอสิ่งที่แตกต่างและไม่ซ้ำใคร ด้วยการนำ Corvette มาผสมกับรถกระบะจนเกิดเป็นโมเดลที่แหวกแนวและน่าสนใจมากๆ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck เป็นรถที่รวมเอาความเร็วความแรงและความอเนกประสงค์เข้ามาไว้ด้วยกัน เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะแรงๆขับสนุกและยังสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน หากคุณเป็นแฟนของ Corvette หรือกำลังมองหารถกระบะที่ไม่เหมือนใคร คันนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆ แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับ สอง พันยี่สิบห้า Corvette Pickup Truck คันนี้คิดว่ามันน่าสนใจหรือไม่อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ดี เค Auto Review ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันอีกวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ